เจ้าสวัสดีท่านผู้สมตลาดเศา้านครนวลวิงจันทร์หรือว่าตลาดเศราเศรเวียงจันทร์เป็นตลาดหนึ่งที่เก่าแก่ซึ่งมีประวัติความเป็นมาของตลาดเศารนับตั้งแต่เริ่มตั้งก่อสร้สางสร้างตั้งและอดีตจนถึงปัจจุบันนับตั้งแต่ปีคศห9 4่าหาตลาดเศา้าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ เมืองนครดงวิงจันท์ซึ่งตั้งอยู่หัวมุมบนทางทางด่านตะวินออกของถนนด่านสร้างและถนนคู่เวียงซึ่งตลาดเศาราเปิดทุกๆมืมื้อตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเสราหา16โมงแรงซึ่งความเป็นมากของตลาดเา้าหนี่แมนเริ่มสางในช่วงซุ้มปี1 9 4 0้ายที่ใหญ่มาจากเขตน้ำผู้โดยอาคารหลังทำอิฐที่สางนั้น คู้คนส่วนลายเอืน่นบาติดตัวไอตลาดเศร้าตึกเกา่าตึกขูบตัวไอนะครับการออกแบบโดยสเส็จเจา้าสุวรรณภูม,มา่าอาคารประกอบมีหนึงสั้นเสริงในมีพิธีเปิดนำใส่ยางเป็นทากการในวันที่10บพฤษภา,าปี1 9 6 3้าโดยมีทานงนสนานิกรและทาน ดิโอนาตเอสอังเกิลเอ,เอ,อกเอัอกคคัสทูตอเมริกาประจำลาล่าในสบายนันขึขืนกาวในพิธีและมะหอดตอนปี1,990ก็ได้สร้างอาคารหูบตัวยูเพิ่มใส่ทั้ง3ด้านซึ่งประกอบด้วยสองสั้นตึกทั้ง2ตงกตัวยูและตัวไอมีลั้ง่าทีลาดเอียงหลายสั้น ตลาดเศร้าเป็นสถานทีท,อทอ่องเที่ยวยอดนิยมในสมัยก่อนซึ่งประกอบไปด้วยห่านค้าในน้อยที่หลากหลายเช่นห่านขายอาหารขายพักหมากไม้อัญมณีถาไม้เวียกฟีมือใหม่เครื่องดนตรีเครื่องอิเ,อเอล็กทรอนิกส์เครื่องใส่ภายในครัวเรือนเช่นซีดีดีวีดีและสิทค้า คุประโภคบริโภคต่างๆในปี2009มีการสร้างอาคารซึ่งเป็นตลาดในหมหลังใหม่ขึ้นมามีความสูงทั้งหมดสีสั้นซึ่งมีสิง่งอำนวยความสะดวกใหม่ไหลแก่ส่ยนการค่าสีสั้น,น,นและมีบอนจอดรถสันลอยฟ้าหรือว่าสันเทิงซึ่งผู้ฮาเบาาแมนบริษัทสิงคโปร์เอ็กคาริเบอร์กรุ๊ป PTE LTD. ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสิสงคโปร์ร่วมมูลคา่าการก่อสร้สางทั้งหมด็7ล,ล้านลาร์สหรัฐปัจจุบันยังบสสําเ็จซึ่งเปิดนําใส่ได้เพียงแต่บางส่วนเท่านั้นล่าสุดเมื่อวันที่็7พฤษภาปี2 0 0ที่ผ่านมาบริษัทหัวเสินพัฒนาจำกัดได้เส้นสันญญาสัมปทานพัฒนาตลาดเซาตึกตัวยู ตึกเก่าตึกมอหนึ่งมอสองโดยมีอายุสัมปทาน40ปีตึกตัวยูเก่าทีเหลืง้งที่เรืออยูจะต้องถือทุบถิ่มทั้งหมดนักจากนี้เป็นต้นไปตึกเก่าตลาดเ้าซึ่งมีอายุหลายกว่า60ปีคงเหลือไหวแต่ตำนานเราค้านให้ลุกรานได้ฟังแต่สื่อแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ตลาดเศ้าโมเมนอาคารแต่เป็นสัตว์ฐานทีถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปร้ายเพียงใดในพื้นที่เขตนี้ก็ยังคงเป็นตลาดเศร้าอยู่ในความทรงจำของคนเราตลอดไปจากทพุช่วมถาก่ามีข้อมูลใดทีพิดพาตกตุกนที่จุดใด ทั้งสองกินหน่อยเองก็ต้องขอโทษขออภัยกันลวงนาย่อนขอมูลและหูภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องเม็นหาอยากหลายโดยเฉพาะการระบุปีของหูกแต่ก็ได้พยายามหามาได้เท่าที่เห็นหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกทุทานและต้องขอขอบใจสำหรับขอมูลหูภาพต่างๆ